ก็เตรียมโกอินเตอร์ลุยงานต่างประเทศนะคะสำหรับมิว ศุภศิษฏ์ค่ะก่อนหน้านี้มีการออกมาเผยว่าจะบินไปทำงานที่ต่างแดนนานหลายเดือนเลยและล่าสุดนะคะมีการเผยรายละเอียดออกมาเพิ่มเติมว่าเป็นโปรเจกต์พิเศษที่ได้ร่วมงานกับทางต่างประเทศแถมยังเป็นคนไทยคนเดียวด้วยนะที่ได้ไปส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นเดี๋ยวจะมาบอกเร็วๆนี้ค่ะและยังมีการพูดถึงพรบสมรสเท่าเทียมที่ได้ผ่านสภาร่างแรกนั้นก็ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญเลยนะคะ
ตัวร่างก็ผ่านแล้วก็คิดว่าก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญแล้วกันเพราะว่าเริ่มมีหนึ่งแล้วมันจะมีก้าวต่อๆไป แต่ว่าตัว process เนี่ยมันก็อีกยาวไกลมากๆ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเรียกว่าช่วยจับตามองแล้วกันช่วยจับตามองในทุกๆ process แล้วก็ถ้าเป็นกระบอกเสียงได้ก็ช่วยกันส่งไปเรื่อยๆเอาจริงๆแค่ช่วยสำคัญสุดเลยแค่ช่วยให้ความให้ทุกคนเท่ากันอะเออมันไม่ได้มีอะไรพิเศษมากๆเลย ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะอะไรแค่ทำให้ทุกคนเท่ากันเฉยๆเองอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นสิทธิประโยชน์ที่ทุกคนควรจะได้อยู่แล้วเออมันไม่ต่างอะไรกับการที่ชายหญิงแต่งงานกันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไรก็ไม่รู้ก็ไม่เข้าใจตอนนี้ไม่เข้าใจจริง
จะไม่อยู่ประเทศไทยอันนี้ไปไหนคะ
ๆไปไหน
ที่เมื่อกี้บอก เออที่เมื่อกี้วันที่สองไม่อยู่ไปไหนคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ บอกได้หรือเปล่าอ่ะยังอาจจะยังบอกบอกไม่ได้ครับเดี๋ยวจะบอกเร็วๆนี้แหละครับผมต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงก็น่าจะคิดถึงทุกคนมากเลยเพราะว่าไปตั้งสองเดือนนะครับผมแล้วก็ไปอยู่นู่นยาวๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะพูดหลุดพูดอีกแล้ว
เอออย่าหลุดนะ
จะหลุดแล้วต้องพูดยังไงไม่ให้หลุดก็จะไปอยู่นู่นยาวๆครับผมก็อยากจะฝากทุกคนติดตามด้วย
เราเป็นนักแสดงไทยคนเดียวที่ได้ไปป่ะคะสำหรับโปรเจกต์นี้
ใช่หรือเปล่าใช่
จะตื่นเต้นไหมคะกับการทำงานคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเหงาๆหน่อยนะ
มิวคะมันต้องฝึกอะไรเพิ่มเติมไหมคะพอเวลาแบบไป
ต้องต้องฝึกโอ๊ยมันพูดยากจังเลยยังไงไม่หลุดก็เอาฝึกเรื่องภาษาครับอย่างแรกเรื่องภาษาเรื่องการสื่อสารครับผมแล้วก็วิธีการทำงานในแต่ละประเทศนั้นด้วยครับ
เราวางแผนยังไงบ้างกับการอยู่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องแบบใช้ชีวิตค่อนข้างยากนิดนึงไม่เหมือนบ้านเรา
ก็อยากไปตะเวนร้านอาหารเยอะๆครับ
<laughs> สรุปนี่คือไปทำงานหรือไปเที่ยว
ไป ไปเที่ยวนิดนึงก็เหมือนเราอยู่ไทยโควิดเราอยู่ไทยมาตั้งหลายปีแล้วไงเราก็รู้สึกว่าอยากถ้ามีโอกาสไปต่างประเทศก็อยากแบบตะเวนกินอะไรเงี้ย
พอไปสองเดือนงานที่ไทยมันก็อาจจะต้องหยุดพักไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับผมก็ก็
กลัวแฟนๆแบบบ่นคิดถึงกันไหมคะ
ก็อาจก็อาจจะมีแบบเปลี่ยนเป็นแบบเรื่องการการไลฟ์แทนก็มีการพูดคุยกันสัมภาษณ์สื่ออะไรเงี้ยผ่านทางไลฟ์ก็ได้
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ